สวัสดีครับแฟนๆ Football Story by BoyDacZ ครับอยู่กับผมบอยเช่นเคยนะครับกันอีกหนึ่ง อี พี กับ BoyDacZ เล่าให้ฟังนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหลังเกม North London Derby นะครับเมื่อวานมี meeting ของ ArsenalInThailand นะครับมันทำให้ไม่ได้มาไลฟ์อะไรกันขนาดนี้ แล้วก็สัญญากับแฟนๆไว้แล้วว่าวันนี้จะมาเป็นการพูดคุยกันมามาวิเคราะห์พูดถึงเกมในความคิดเห็นของผมนะครับไม่ใช่นักวิเคราะห์มืออาชีพอะไรหรอกแต่ก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแฟนบอลว่าเห็นด้วยหรือยังไม่เห็นด้วยหรือจะมีความคิดยังไงก็มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยก่อนที่เข้าสู่การเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของผมครับ พี บี ดอท คอม ครับเว็บไซต์ประมูลออนไลน์เกี่ยวกับวงการกีฬาและก็ของสะสมทุกชนิดครับบนแนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่านะครับไปลองใช้งานนะครับกับ พี บี ดอท คอม นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วงการประมูลของป้ายทะเบียนรถอยู่ใครที่สนใจป้ายทะเบียนรถสวยๆก็ไปลองประมูลกันได้ที่ พี บี ดอท คอม นะครับอันนี้การันตีว่าของมีจริงนะครับของแท้ของจริงแน่นอนครับผมนะครับโอเคไปกันเลยครับกับเรื่องราวของ Arsenal ของเราดีกว่ากับวันนี้กับหลังเกมที่เพิ่งจบไปกับสงครามลอนดอนเหนือนะครับ Arsenal สองสเปอร์สองครับ Arsenal ต้องบอกว่าในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยเกมนี้ได้คะแนนเดียวมันก็ไม่น่าพอใจอยู่แล้วนะครับในสเปอร์เนี่ยหนึ่งคะแนนนี้มากกว่าหนึ่งคะแนนนะครับเพราะว่า มันคือเรื่องของกำลังใจอีกมากสำหรับเขาในปีนี้ครับภายใต้โค้ชคนใหม่นะครับอังเก้ปอสเตโกกูนะครับและในวันที่พวกเขาไม่มีพายุใหญ่อยู่ด้านหน้าที่ชื่อว่าแฮร์รี่เคนอีกอีกต่อไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมมีหลายประเด็นมากๆเลยที่จะพูดคุยกับแฟนบอลนะครับเวลามีบอลไม่ชนะเนี่ยมักจะมีประเด็นความผิดพลาดอะไรเงี้ยมากมายเนี่ยก็พยายามที่จะ recap พยายามที่จะเอามารวมกันเป็นก้อนแล้วก็แยกประเด็นออกมาให้ได้คุยกันง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ได้เนื้อได้น้ำกันอย่างเต็มที่นะครับวันนี้มีห้าประเด็นด้วยกันที่จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับประเด็นแรกเลยคือเรื่องเกี่ยวกับคำพูดที่ว่ามีโอกาสฆ่าไม่ตายครับอย่างแรกเลยเนี่ย Arsenal เป็นเกมที่ต้องบอกว่าครึ่งแรกทำได้ดีมากนะครับดีกว่าชัดเจนเลยโอกาสสร้างได้มากพอสมควรนะช่วงช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ย Arsenal ครองบอลได้ค่อนข้างเยอะขึงเกมได้แล้วก็พยายามที่จะกดผู้เล่นของสเปอร์ให้ให้ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับวันนี้จังหวะการเล่นของ Arsenal เนี่ยใช้บุคโยซาก้ากลับมาเป็นจุดขายในเกมรุกอีกครั้งครับหลังจากที่ฝั่งซ้ายวันนี้ทั้งทรอสซาร์และก็มาร์ติเนลลี่บาดเจ็บทั้งสองคนการครองบอลทำได้ดีครับขึงเกมรุกได้เรื่อยๆอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ Arsenal ขาดไปเลยคือหลังจากที่ พวกเขาเนี่ยยิงประตูขึ้นนำไปแล้วจากจังหวะย้ำคิดย้ำทำในการเล่นตัดเข้ามาเข้ามายิงประตูหรือว่าการเล่นเชื่อมกับแบ็คของทางขวาของซาก้าเนี่ยพยายามมาหลายหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายประสบความสำเร็จเมื่อยิงประตูไปแล้วไปฉลับทางด้านของคริสเตียโรเมโรเข้าประตูตัวเองไปนะครับหลังจากที่นำเนี่ยเกมก็น่าจะเป็นของ Arsenal มากยิ่งขึ้นเพราะ Arsenal เป็นลักษณะของการที่ว่านำแล้วชอบรัวนะครับชอบพยายามที่จะหาจังหวะต่อทันทีเพื่อจะให้มีประตูที่สองเกิดขึ้นเร็วนะครับแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ สิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นคือประตูที่สองเนี่ยเมื่อเกิดจากความผิดพลาดของเจมส์แมตติสันเนี่ยเสียบอลตรงในเขตโทษแล้วก็ทางของกาเบรียลเกซุสยิงข้ามคานออกไปเนี่ยเพลงนี้น่าเสียดายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนจะเป็น ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์ อะไรก็ตามแต่เพราะลูกนี้มันจ่อมากๆที่มัน น่าจะเข้ากรอบแต่สุดท้ายมันไม่เข้ากรอบเนี่ย play นี้กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมยังไม่ขาด และก็สุดท้ายเนี่ยเจมส์แมดิสันตัวแสบคนนี้ก็วันนี้มีทั้งสอง assist แล้วก็เขาทำ key point สำคัญเลยคือการแย่งบอลจากจอร์จินโญ่ในครึ่งหลัง แล้วทำให้เป็นประตูเสมอ สองสอง ในเกมนี้ด้วยนะครับ ความผิดพลาดนะครับต้องบอกเรื่องของความผิดพลาดก่อนแล้วกัน ความผิดพลาดเนี่ยต้องบอกว่า สี่ ประตูที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า personal error ทั้งสิ้นเลยนะครับเราเคยมีการพูดคุยกันแล้วว่าเกมสำคัญเกมใหญ่ๆเนี่ยเรื่องของแฟ formation เรื่องของจิตจงจิตใจเนี่ยไม่ต้องห่วงนักเตะทั้งสองฝ่ายถูกกระตุ้นกันอย่างเต็มที่โค้ชก็กระตุ้นนักเตะก็กระตุ้นแฟนบอลก็บิ้วเสียเหลือเกินนะครับแต่สิ่งที่ Arsenal เกิดขึ้นในวันนี้ ความผิดพลาดเหล่านี้เนี่ย มันจะดูจะแจ้งกว่าสเปอร์ก่อนในเรื่องของความผิดพลาดประตูแรกที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ Arsenal เนี่ย เสียบอลกลางทางนะครับแล้วก็บอลทะลุไปถึงทางด้านของนักเตะสเปอร์ในเกมรุกแล้วก็มีจังหวะที่มันเคลียร์ไม่ขาดแล้วครับบอลมันไม่น่าจะมีอะไรว่าไงเถอะดูจะไม่ค่อยน่าจะมีอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอาบอลเนี่ยออกจากพื้นที่อันตรายได้แล้วมันก็จะกลายเป็นหายนะที่รอระเบิดเวลาได้ทุกเวลานะครับสุดท้ายแล้วกลายเป็นเสียประตูแรกนะครับประตูแรกเนี่ยครับต้องบอกว่าต้องขอย้อนไปนิดประตูแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากจังหวะที่มันเคลียร์หน้าประตูแหละครับแล้วบอลมันทะลักมาถึงเจมส์แมดิสันตามภาพนะสุดท้ายแมดิสันเนี่ยหลอกซาก้าได้แตะเข้ามาถึงริมเส้นด้านในแล้วก็เปิดเข้ามานะถ้าดูภาพที่เป็นภาพ snap เนี่ยมันเห็นว่าเซายืนกองหลังอยู่ในพื้นที่ที่ซอนจะวิ่งตัดเข้ามาเนี่ยคนตรงกลางเนี่ยครับมันมีกองหลังอยู่ประมาณสามคนอย่างน้อยที่จะเข้ามาตัดบอลได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย ต้องบอกว่าซอนทำได้ดีนะครับในการที่ปาดหน้าทุกคนในแนวรับ Arsenal แล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้ยิงไม่ไม่ยากไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าลูกนี้ พื้นที่ที่เปิดเนี่ยคนเปิดเปิดดีด้วยแล้วคนที่ยิงประตูเนี่ยก็ยิงด้วยข้าข้าเท้าด้านนอกเนี่ยแล้วดีดบอลให้มันชนเสาเข้าไปเลยลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิงยากยิงดีแล้วก็แนวรับ Arsenal ผิดพลาดแบบนิดเดียวจริงๆแล้วก็เสียประตูทันทีมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยถึงกับบ่นหลังเกมนะครับว่า จังหวะ Arsenal วันนี้ทั้งหมดที่เขาดูเนี่ยต่อเก้าสิบนาทีเนี่ย Arsenal ทำได้ ค่อนข้างดีในเรื่องของการครองบอลเขาบอกครองบอลได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ Arsenal ขาดไปเลยในวันนี้คือเรื่องของความเยือกเย็นในการครอบครองบอลเอาไว้กับตัวแน่นอนครับวันนี้เนี่ย Arsenal เนี่ยอาจจะเห็นจังหวะหลายจังหวะที่เหมือนจะได้บอลแต่บอลที่พวกเขาได้เนี่ยมันจะเป็นบอลที่ ไม่ได้ไม่ได้ถูกตกแต่งมาอย่างดีมันเป็นบอลที่เหมือนกับต้องแก้ไขจังหวะบ้างเป็นบอลที่ได้มาแบบเร่งรีบแล้วก็ต้องรีบคายบอลออกไปมันเป็นการบอลที่เหมือนกับต้องรีบทำรีบทำรีบทำวันนี้ส่วนหนึ่งคือสเปอร์ก็มาใจสู้วิ่งกันอย่างบ้าคลั่งมากๆ Arsenal เองก็ต้องลำบากในการที่ต้องแบบรีบเคลียร์รีบคิดรีบทำทั้งหมดนะครับส่วนประตูที่สองของสเปอร์ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าโทษใครไม่ได้เลยนะครับนอกจากการเล่นยากไปอย่างของจอร์จินโญ่นะครับที่เสียบอลในระยะอันตรายแล้วก็เมื่อถึงจังหวะที่เสียบอลแล้วเนี่ยจอร์จินโญ่จะมีภาพที่เขาแบบส่ายหน้าเลยนะแบบส่ายหน้าแบบผิดหวังเลยแล้วก็พยายามจะวิ่งไล่สุดท้ายแล้วไปไม่ทันนะครับแล้วก็เสียประตูสเปอร์วันนี้เนี่ย สำหรับตัวตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าวันนี้สเปอร์เล่นเกมรับได้ดีนะครับพวกเขาวางแผนเกมรับแน่นหนามากมีกองกลางลงไปช่วยด้วยมีกองมีกองกองกลางสองคนคอยไปขวางอยู่ด้านหน้ากองแนวรับสี่คนมีโกอีกนะครับว่างั้นเถอะเรียกว่าเล่นเกมรับค่อนข้างดีแล้วก็รอจังหวะที่จะพยายามเล่น counter attack นะครับเกมรับพวกเขาเนี่ยดีไม่พอพวกเขาศึกษาเกมรุก Arsenal มาเป็นอย่างดีนะครับวันนี้กองกลางที่พวกเขาใช้มีทั้งบิซูมานะมีปาเปซาแล้วก็เจมส์แมดิสันลงเล่นร่วมกันในพื้นที่สามคนพยายามที่จะร่วมกันในการที่จะในส่วนของทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับครอบครองพื้นที่กลางได้แน่นมากนะ Arsenal วันนี้เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยใช้ทางด้านของตัวดีแคนไรท์แล้วก็ฟาเบลเวราซึ่งสองคนนี้ดีแคนไรท์เล่นได้ตามมาตรฐานแต่เวียร่าเนี่ยค่อนข้างจะหายไปเลยนะครับจากการที่เกมรุกก็เจอเกมรับสเปอร์แน่นหนาเจาะไม่เข้าส่วนเกมรับเนี่ยก็ไม่ใช่จุดเด่นของเวียร่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะมีการเป็นคายฮาแวร์ตลงมาเพื่อจะหวังให้มองเรื่องของการเก็บบอลมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ต้องบอกว่าสเปอร์สามกองกลางทำได้ดีทุกคนนะครับโดยเฉพาะเด็กหนุ่มที่ผมค่อนข้างจะชื่นชมคือทางด้านของตัวปาเปซานะครับเด็กหนุ่มจากเด็กหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เล่นร่วมกับอีบิซูมาแล้วก็เมดิสันได้ค่อนข้างดีนะครับมองว่าถ้าเกิดอยากรักษามาตรฐานเนี่ยผมว่าเด็กคนนี้ไปได้ไกลนะครับวันนี้ Arsenal เนี่ยเล่นเกมเล่นเกมรุกสู้มีจังหวะการ pressing หนักๆตั้งแต่ต้นเกมนะครับพวกสามคนนี้ก็มีพลาดบ้างนะครับมีจังหวะเสียบอลบ้างแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็คายบอลสวนกลับได้ค่อนข้างดีเล่นประกันได้ค่อนข้างดีครับและทำให้เกมออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามหลังอยู่ หนึ่งศูนย์ ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือกระทั่งตามหลังครั้งที่สองของเกมนี้เกมมันก็ไม่เกิดความเสียเปรียบมากจนเกินไปนะครับสเปอร์เนี่ยยิ่งในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังเนี่ยสร้างจังหวะเกมรุกได้ดีมากครับการออกกลางสนามของพวกสามคนนี้ครับมันเป็นการออกบอลที่ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะทำการบ้านกันมาดีมากๆเรื่องของการเล่น counter attack นะครับเรื่องการ counter attack เนี่ยครับมันจะเห็นเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะมีจังหวะการแทงบอลทะลุในแนวลึกตัดทะลุระหว่างกองหลังกับแบ็คได้หลายต่อหลายครั้งมากวันนี้เซาเจอแผนนี้บ่อยนะครับทั้งเดยันคูลูเชฟสกี้หรือว่าซอนเนี่ยเวลาได้บอลลักษณะนี้จะอันตรายมากๆเลยนะครับขณะนี้ Arsenal เนี่ยเวลาเล่นเกมลักษณะของการออกบอลด้านข้างเนี่ยมันจะให้บอลไปทางกับตัวปีกโดยตรงนะครับเพื่อจะเดินเครื่องเข้าไปทำแล้วก็จะแล้วก็ไม่รอไม่รอให้แบ็คมาเติมก็จะตัดเข้าไปเองที่ซาก้ายิงประตูแรกได้นะครับจังหวะแบบนี้จังหวะแบบที่สเปอร์เล่นอย่างในภาพที่เห็นนะครับเป็นจังหวะที่ Arsenal ต้องบอกว่าเบรกเกมไม่ได้เลยทำไมเบรกไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้กองกลางที่ใช้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีจอร์จินโยลงมาแทนดีแคนไรท์ซินเชนโกเล่นในฐานะ invert full back แล้วก็ตัวคายฮาวเวิร์ดที่ลงเล่นแทนเวียร่าเนี่ยสามคนนี้ ว่ากันตามทรงเลยคือไม่สามารถหยุดเกมรุกพลังหนุ่มกลุ่มนี้ได้เลยอย่างแรกเลยคือจอร์จินโยไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วหรือมีความดุดันเลยเขาเป็นสายเทคนิคสายเชิงซะมากกว่าซึ่งและยิ่งวันนี้พวกเขาพลาดในต้นเกมต้นต้นครึ่งหลังเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าจอร์จินโยเสียความมั่นใจไปค่อนข้างเยอะขณะที่ซินเชนโก้เนี่ยมันได้รับการพิสูจน์มาหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าซินเชนโก้ไม่ใช่กองกลางที่เป็นเชิงตัวรับขนาดนั้นนะครับเขาเป็น กองกลางที่เล่นแบ็กซ้ายได้แล้วก็ถูกดันไปเล่นกองกลางอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเกมรับเขามันก็เป็นการเล่นเกมรับแบบกองกลางปกติคนหนึ่งครับที่เล่นกองกลางแล้วก็ลงเล่นเกมรับตามจังหวะเกมไปส่วนไคฮาวเวิร์ดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ รู้กันอยู่แล้วนะเพราะช่วงนี้มันไม่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีแล้วก็ยังไม่มีฟอร์มที่ดีสักเกมเลยชัดๆเลยในช่วงของตั้งแต่ย้ายมาอยู่ Arsenal นะครับการที่ส่งลงมาแทนทางด้านของฟาเบียเวร่าเนี่ยก็อาจจะมองเรื่องของการเก็บบอลเรื่องของการที่จะมีจังวงจังหวะในการที่จะดึงจังหวะไว้ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้คายฮาแวร์ตเจอความเร็วของกองกลางสเปอร์ไล่ขยี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยสเปอร์หลังจากตีเสมอ สองสอง เนี่ยสเปอร์ดูสนุกกว่า Arsenal นะครับอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดคือเรื่องของการเปลี่ยนตัวครับการเปลี่ยนตัววันนี้ มันมี เรื่องที่ต้องพูดคุยกันเยอะเลยตรงนี้เนี่ยผมมองว่าปอสเตโกกลูเนี่ยทำชนะอาร์เตต้าเรื่องการเปลี่ยนตัวเพราะผลงานของตัวสำรองที่ลงมาใช้ทั้งหมดเนี่ยวันนี้สเปอร์ดูอันตรายกว่า Arsenal Arsenal วันนี้มิเกลอาร์เตต้าเปลี่ยนสี่ผู้เล่นครับสองคนแรกเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเพราะบาดเจ็บคือดีแคนไรท์บาดเจ็บหลังนะครับแล้วอีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนตามแท็กติกตามที่เวตามที่อาร์เตต้าบอกคือฟาเบลเวียร่านะครับแต่ผลที่ออกมาคือจอร์จินโญ่และฮาแวร์ตเนี่ยทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจเลยนะครับอย่างที่ทราบจอร์จินโญ่พลาดหนึ่งเป็นถึงเสียประตูส่วนฮาแวร์ตจะหวังจะเก็บบงเก็บบอลหวังจะเชื่อมเกมด้านบนทำได้ไม่ดีพอนะครับส่วนอีกสองคนคือรีสเนลสันที่ลงมาแทนกาเบรียลเกซุสแล้วก็เอมิลสมิธโรเนี่ยที่ลงมาเป็นคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ารีสเนลสันและสมิธโรลงมาเนี่ยเนลสันเนี่ยลงมาประมาณสิบห้าทีสุดท้ายก็ไม่ได้มีจังหวะที่จะเป็นลักษณะของการสร้างอันตรายใดๆขณะสมิธโรเนี่ยต้องบอกว่าก็ค่อนข้างจะเวลาน้อยเกินไปนะลงมาช่วงทดเจ็บซึ่งมันก็แทบจะไม่ได้พิสูจน์พิสูจน์อะไรนะครับขณะที่สเปอร์เนี่ยสามคนที่เขาเปลี่ยนลงมาเนี่ยมีริชาร์ดิซอนจะดูเหงาหน่อยนะครับริชาร์ดิซอนโอกาสน้อยพอมีโอกาสน้อยก็พลาดหมดด้วยนะครับไม่ค่อยจะดูแล้วก็ยังดูอันตรายน้อยกว่าซอนค่อนข้างเยอะนะครับแต่สำหรับปัวมาโนโฟโลมอนเนี่ยป่วนเกมรับซอนได้ค่อนข้างดีมีความเร็วจัดเลยนะครับอีกคนนึงคือเปียเอมิลคอยแบกที่เป็นกองกลางเดนมาร์กเนี่ยคนนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวจริงมาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอลงมาเนี่ยมันทำให้สมดุลของการเล่นเกมรับสเปอร์มันดีขึ้นเพราะว่าเขาเปลี่ยนแทนเมดิสันนะครับก็จากการที่มีเกมรุกที่ดีก็เปลี่ยนเกมรับลงไปแทนสมดุลมันก็ยังเป็นเทไปทางเกมรับมากขึ้นสเปอร์อย่างที่บอกวันนี้เล่นเกมเล่นเกมเยือนพวกเขามีหนึ่งคะแนนพวกเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นแต้มที่แย่นักสำหรับพวกเขานะครับและเป็นเกมที่เขาน่าจะตึงเครียดอยู่แล้วด้วยการได้ตำแหน่งการได้หนึ่งคะแนนกลับไปไม่เสียหายสำหรับสเปอร์เลยนะครับต้องบอกว่าสเปอร์ค่อนข้างทำได้ดีในเรื่องการเปลี่ยนตัวขณะที่อีกเรื่องนึงที่ Arsenal มีแฟนบอล Arsenal พูดถึงเยอะมากคือเรื่องของการที่ เอ็น เค ที ลงในสามต่อเก้าสิบนาทีจังหวะนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์หนักมากนะครับเช่นเดียวกับที่อาร์เตต้าก็คงโดนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักว่าทำไมถึง เอ็น เค ที เล่นได้เก้าสิบนาทีเพราะวันนี้ เอ็น เค ที ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับว่าไม่สามารถจะสร้างอันตรายใดๆได้เลยเป็นหนึ่งเกมที่ต้องบอกว่า เอ็น เค ที มีทั้งใบเหลืองที่ไม่น่าเสียมีเรื่องของการจับบงจับบอลที่ลั่นลั่นหลายๆครั้งแล้วก็เป็นหนึ่งเกมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ายังคงจะได้รับโอกาสต่อไปอีกหรือเปล่าแล้วก็ยังคงมีคำถามเครื่องหมายต่อไปว่าเขาดีพอสำหรับการเล่นใน Arsenal มากน้อยแค่ไหนในเกมสำคัญสำคัญหรือว่าในจังหวะช่วงเวลาที่ต้องการใครสักคนที่จะสร้างความแตกต่าง เอ็น เค ที คนที่ใช่หรือเปล่านะครับต้องรอดูกันต่อไปว่าอาร์เตต้าจะยังคงมั่นใจเด็กคนนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับอีกเรื่องนึงที่จะพูดถึงคือเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักเตะสเปอร์ครับสภาพใจในสเปอร์ครับอังเก้ปอสเตโกกูเข้ามานะครับต้องมองจากคนดูบอลนะผมมองจากคนดูบอล Arsenal กับสเปอร์เจอกันทีไรเนี่ยมันคือคู่ศัตรูที่แบบไม่มีวันจะยอมให้ใครมันเหนือกว่าตัวเองได้หรอกไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงระยะหลังเนี่ยมักจะเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ท้ายๆจนไปถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยเวลาไปเล่นเกมเยือนทีมไหนไปเล่นเกมเยือนอีกบ้านเนี่ยจะลำบากตลอดนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ผมมองว่าความต่างของสเปอร์ในยุคนี้ ปอสเตเกกูมีส่วนเยอะนะครับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเนี่ย ผมมองจากมุมแฟนบอลคนหนึ่งที่เป็นแฟนบอล Arsenal แล้วก็เป็นแฟนบอลไม่ใช่แฟนบอลสเปอร์พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับคือผมรู้สึกว่าเวลาดูสเปอร์ประมาณ สองสาม เกมรวมถึงเกมที่สามที่นั่งดูเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่เห็นคือจิตใจของผู้เล่นครับจิตใจผู้เล่นดูมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความสงบนิ่งในเวลาเดียวกันโค้ชของสเปอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาสอนให้นักเตะพวกเขาเล่นกันอย่างไม่รีบร้อนแต่ต้องรวดเร็วนะครับแล้วทำให้มันเป็นเรื่องปกติด้วยมันจะมีหลายๆเกมที่สเปอร์มีโอกาสที่จะเสียประตูและไม่เสียและหลายๆครั้งที่มีโอกาสที่จะทำประตูได้พวกเขาก็จะไม่ได้รีบร้อนจนเกินไปนะครับเน้นความแน่นอนไว้ก่อนนะครับแล้วก็การขาดหายของแฮร์รี่เคนเนี่ยอาจจะส่งผลเรื่องความเสียหายเรื่องของศักยภาพทีมเนี่ยเคนเป็นคนสำคัญของสเปอร์มาหลายปีนะครับแต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาก็ถือว่าค่อนข้างจะตรงกับแผนเบรนแดนจอห์นสันนะครับวันนี้ก็ลงเล่นด้วยผลงานที่ค่อนข้างน่าพอใจเป็นการเสริมทีมที่เข้าระบบนะครับเช่นเดียวกับนักเตะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่อย่างมิกกี้ฟันเดอร์เวนกองหลังดัชแมนหรือว่าท่านของกีโมวิคาริโอในทางคนใหม่เนี่ยก็ดูทรงแล้วบอกว่ามีอนาคตเลยทีเดียวนะครับมองทีมชุดนี้ของสเปอร์จากแฟนบอล Arsenal คนหนึ่งต้องบอกว่าปีนี้พวกเขาอยู่ช่วงกำลังมั่นใจและเชื่อว่าการได้หนึ่งคะแนนวันนี้ก็จะยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขาได้หนึ่งคะแนนจากการตามหลังสองครั้งอย่างได้คะแนนกลับบ้านนะครับส่วนหนึ่งที่วันนี้ผมมองว่า Arsenal เสียคะแนนไปคือการที่ Arsenal ไม่มีนักเตะดีแคนไรซ์อยู่ในสนามในช่วง สี่สิบห้า ทีหลังดีแคนไรซ์มีการบาดเจ็บหลังนะครับซึ่งมีการสัมภาษณ์จากมิเกล อาร์เตต้าบอกว่านักเตะดูจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอมีการประเมินแล้วก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงนะครับการเสียพึ่งงานคนสำคัญที่มันเป็นหน้าที่ในการเก็บกวาดด้านหน้าเกมรับแล้วก็เป็นคนที่จะคอยเคลื่อนเกมในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกรอบกลมๆขอบกลมๆกลางสนามไปเนี่ยมันทำให้สิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ขาดหายไปแล้วก็ยิ่งคนที่ทดแทนอย่างจอร์จินโญ่เนี่ยลงมาแล้วมันไม่ได้ได้อย่างสิ่งที่ต้องการแล้วก็ความผิดพลาดอีกต่างหากเนี่ยสภาพจิตใจทั้งเสียไปทั้งเรื่องของคุณภาพของเกมก็ลดลงไปทำให้มองว่าตอนนี้ เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ทำให้ Arsenal วันนี้ในครึ่งหลังเสียเปรียบสเปอร์และสุดท้ายแล้วไม่สามารถที่จะจบด้วยชัยชนะได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนจอร์จินโญ่เนี่ยก็หลังเกมก็มีการปลอบอกปลอบใจกันไปนะครับมีทั้งแฟนบอลที่ยังแบบยังไม่พอใจอยู่แล้วก็มีบางคนที่ก็รู้สึกว่าเออปลอบใจกันไปผิดพลาดกันได้ก็ว่ากันไปนะครับนี่คือเรื่องของฟุตบอลนะครับในวันที่ไม่ชนะมันก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมวันนี้ไม่ชนะอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องการหมุนเวียนทีมครับหมุนเวียนทีมเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทีมของการแข่งขันด้วยต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Arsenal ตอนนี้ Arsenal เนี่ย เจอกับเรื่องการหมุนเวียนทีมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาลงเล่นยูโรปาลีกมาก็หลายครั้งไม่ใช่ครั้งครั้งเดียวนะเขาเล่นหลายครั้งนะครับแล้วก็การหมุนเวียนทีมเนี่ยเป็นเรื่องปกติของทุกทีมที่ต้องเจออยู่แล้วปัญหาใหญ่คือ Arsenal ตอนนี้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันไม่เหมือนยูโรปาลีกที่ว่า ไม่ใช่ถ้วยสำคัญนะว่าง่ายเถอะยูโรปาลีกอาจจะเป็นช่วงแรกอาจจะแบบใช้ผู้เล่นสำรองผสมปนๆไปได้แต่คุณทำแบบนั้นไม่ได้กับแชมเปี้ยนส์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย Arsenal ใส่ชุดผู้เล่นแบบ full squad ลงไปในสนามอาจจะเป็นเรื่องของความฝันลงแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในรอบหกปีอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่สิ่งที่มันแลกมาคือเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าพวกเขาเนี่ยเมื่อต้องเจอกับการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกต่อด้วยการเล่นพรีเมียร์ลีกในเกมที่มันใหญ่ๆทันทีเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของการเหนื่อยล้า Arsenal เป็นทีมหนึ่งที่เกมนี้ลงเล่นด้วยการเล่น pressing เร็วซึ่งมันเป็น Arsenal ชอบไปแล้วการ pressing เร็วการกดดันตั้งแต่นาทีแรกไล่บอลแดนบนแบบกดขยี้แต่ต้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็น Arsenal สไตล์ในยุคนี้แต่สิ่งที่เกิดจากการที่ว่าพวกเขาเล่นแบบนี้แล้วเพิ่งผ่านเกมแชมเปี้ยนลีกเพิ่งลงมากลางสัปดาห์เนี่ยพักประมาณสามวันเนี่ยลงมาเนี่ยผ่านเจ็ดสิบนาทีไปเนี่ยมันเห็นเลยว่า มันเหลือแค่มาร์ตินเอเดการ์ดคนเดียวในแนวรุกด้านบนที่ต้องบอกว่าไปตรวจโดปหน่อยไหมนะครับเพราะว่าวิ่งเป็นม้าอยู่ได้พอสมควรอยู่คนเดียวแต่ก็เป็นเกมที่เขาไม่ได้เฉิดฉายใดๆด้วยนะเมื่อวันนี้ไม่สามารถที่จะสร้างเกมรุกได้อย่างที่เคยทำและหลายๆจังหวะเนี่ยมันจะได้เห็นการวิ่งไล่คนเดียวของตัวเอเดการ์ดซึ่งมันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นักเมื่อแนวรุกคนอื่นๆทั้งเอ็นเคเทียหรือกระทั่งซาก้าที่โดนเตะแล้วเตะอีกหรือกระทั่งในส่วนของตัวสำรองที่ลงมาหลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไล่แบบนั้นนะครับมันทำให้การเคลื่อนที่ของโอเดการ์ดที่พยายามจะวิ่งไล่เนี่ยมันได้ประโยชน์ไม่เต็มเต็มหน่วยและหลายๆครั้งมันเป็นการวิ่งวิ่งรถเปล่าครับว่าง่ายเถอะแล้วมันทำให้ไม่เกิดไม่เกิดเอฟเฟกต์หรือ Impact ใดๆมากอย่างที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเราจะเห็นการที่สเปอร์แนวรับเนี่ยเล่นไปดิงชิงบอลเลยนะครับเอาชนะเพราะอย่าลืมว่าฟุตบอลคือการเล่นเป็นทีมและการเล่นที่วิ่งไล่อยู่คนเดียวเอาชนะการเล่นแบบทีมไม่ได้นะครับในวันนี้นะครับและนี่คือสิ่งที่ Arsenal จะต้องไปปรับกันเยอะเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกเขาจะต้องจัดการทีมเป็นอย่างไรเมื่อจะต้องเจอแชมเปี้ยนส์ลีกอีกต่อเนื่องอีกหลายเดือนต้องเจอพรีเมียร์ลีกและไหนจะต้องเจอคาราบาวคัพซึ่งจะเตะกันในช่วงของกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้อีกหนึ่งเกมด้วยนะครับฉะนั้นที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับการที่พวกเขาตอนนี้ณเวลานี้มีผู้เล่นที่ต้องรอประเมินแล้วก็มีที่ประเมินจบไปแล้วอยู่ถึงห้าคนด้วยกันที่มีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นทางด้านของส่วนของยูเรนทิมเบอร์ที่พักยาวไปแล้วนะครับทั้งส่วนของกาเบรียลมาเตลี่ที่ต้องประเมินอยู่ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่เลนโดทรอสซานะครับดีแคนไรท์แล้วก็โทมัสปาเตซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับที่จะใช้ในฤดูกาลนี้และมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดก็ต้องมารอดูกันว่า Arsenal จะจัดการอย่างไรกับในฤดูกาลนี้ที่พวกเขานั้นคาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถไปได้ไกลกว่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับและนี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังวันนี้นะครับกับหลังเกม North London Derby นะครับไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ